ตอนนี้ครับต่อกันเลยดีกว่า อันนี้จริงๆก็มาจาก True เหมือนกันนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
เหล่าบรรดาแฟนๆนักล่าฝันน่าจะได้เฮกันอีกรอบนึงแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้
อืม ค่ะ
คอนเสิร์ตชื่อไม่ธรรมดานะคุณ เขาบอกว่าเป็น Bachelor Dream Concert
โอ้โหหนุ่มโสดในฝันเงี้ยหรออื
อยู่แล้วนะฮะและวันนี้นะครับเขาบอกว่ามี
ม
แปด นักล่าฝันหนุ่มๆทั้งนั้นมาถ่ายสปอตโปรโมทกัน ไปดูว่ามีใครกันบ้างครับ
ค่ะ
แปดนักล่าฝันหนุ่มหล่อนะครับ แถมยังโสดซะด้วยนำทีมโดยพี่ใหญ่ครับ อย่างบอย ว่าน ตุ้ย นัท นัททิว ตี๋ ต้อลและมิวสิกรวมตัวกันถ่ายสปอตโปรโมทคอนเสิร์ตใหญ่อย่าง Bachelor Dream Concert ของ แปด หนุ่มโสดเขา ซึ่งบรรยากาศถ่ายสปอตก็สนุกสนานมาก ๆ ครับ หนุ่ม ๆ เนี่ยเขาเรียกว่ามาในชุดหล่อใส่สูทผูกหูกระต่าย แต่แทนที่จะยืนเก๊กเตะท่าหล่อกลับต้องมาวิ่งหนีสาว ๆ ที่ตามกรี๊ด แหม่เหงื่อตกกันไปหลายตลบแต่ก็สนุกสนานดีครับ
ต้องบอกว่าต้องออกมาน่าสนุกแล้วก็น่ารักมากสำหรับสปอตตัวนี้ฮะ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยเรา แปด คนเนี่ย เหมือนจะต้องวิ่งหนี เพราะว่าสาวๆเนี่ยวิ่งตามมานะฮะ แล้วก็เยอะมาก
มันเป็นคอนเสิร์ตของหนุ่มโสดกี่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 แปดชีวิตครับผม
แปดชีวิตแปดชีวิต
ก็แปดหนุ่มโสดแปดสไตล์นะครับ ก็จะมากับความรักในแปดแปดรูปแบบ
ครับ
ความรักทั้งแปด
ใช
ใช่ครับ
ของพี่นัทนี่เป็นแนวไหนฮะความรัก
่
ของพี่ก็จะเป็นแนวความรักโรแมนติกครับโอ้
เอ ต้องคนนี้ความรักมั่นคง
ใช่ครับมั่นคง
เพราะว่า เริ่มเข้าสู่วัยที่มั่นคงแล้ว
ใช่ฮะ เป็นคอนคอนเสิร์ตที่แม่น่าจะสนุกทีเดียวครับ แล้วก็มี guest ด้วยฮะ มี special guest ด้วย
อ่า
ซึ่งซึ่งน่าติดตามมาก ๆ อย่าลืมติดตามกันนะครับ สปอตตัวนี้ก็น่ารักพอสมควรเลยครับ น่ารักมากก็ดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยต้องติดตาม
คอนเสิร์ตจะน่าติดตามอย่างไรพรุ่งนี้ได้รู้กันแน่นะคะ เพราะว่าทั้ง แปด หนุ่มจะรวมตัวกันอีกครั้งเพื่อแถลงข่าวถึงคอนเสิร์ต พร้อมแง้มเซอร์ไพรส์แขกรับเชิญสาวๆ กันที่ลานสยามดิสคัฟเวอรี่ก่อนคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นจริงในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ แหม
อื้อหือ
ใครที่อยากจะ
โสดอีกแล้ว
ใครอยากจะเป็นเจ้าสาวของหนุ่มโสดเหล่านี้ก็ห้ามพลาดเลยนะ
แล้วใส่ชุดเจ้าสาวมาเลยนะครับ
โอ้อันนี้
วันนั้นน่ะเอาเลย
อันนี้ก็สู้ตายกันเลยทีเดียวนะ อาจจะได้โบนัสพิเศษหรือเปล่าเออ
เอ อ
ถ้าคุณกล้าแล้วก็ล่ะคะ
อ่า